ธณพลชูเจริญผลครับจากทีมพลังแบงค์ครับ
Overdrive ไอ้ front wheel drive แปดสองเบสโบยังครับ พลังแบงค์
จิมมี่เป็นไรฮะเขย่าคอไม่เลิกเลย
ชอบชอบมากชอบเพลงดีเจคนนี้ถูกใจเลย
คุณชอบเพลงสไตล์ฮิปฮอปอ่ะ
ฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี แรป
วงที่ชอบนี่วงอะไรฮิปฮอปเนี่ย
ถ้าฮิปฮอปอ่ะก็พวกชอบพวกเอ่อ ด็อกเตอร์ Dre Snoop Dogg
อ๋อ
เอ่อ เอ็น ดับเบิลยู เอ Tone Loc you know
เพื่อนผมเนี่ย พี่แวนเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าถามเขาว่าชอบฮิปฮอปวงไหนเขาตอบทันทีเลย
อะไร
ไหมไทย
<laughs>
<laughs> ร้องทั้งวันไอ้เหี้ยจอมยุทธเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยจะได้ไหมอ่ะจะได้ไหมจะเร็วกว่า แปดจุดแปดหนึ่งเจ็ดไหม
แปดแปดสามหนึ่งครับไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ฮะอันดับสองครับตอนนี้